ทางด้านของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงพระราชทานผ้าไตรพิธีทักษิณานุปทานถวายพระราชกุศลงานบวงสรวงพระมหาบุรพกษัตราธิราชเจ้าแห่งสยามประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นางพราไดสุวรรณรัตน์เป็นประธานนำผ้าไตรพระราชทานจำนวนสิบไตรประกอบพิธีทักษิณานุปทานถวายพระราชกุศลงานบวงสรวงพระมหาบุรพกษัตราธิราชเจ้าแห่งสยามประเทศทั้งสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง ตามที่คณะศิษยานุศิษย์วัดเสนาสนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ทูลขอพระราชทานจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงในพระมหาบุรพกษัตราธิราชเจ้าแห่งกรุงสยามประเทศที่ได้สร้างเมืองต่างๆและในโอกาสครบรอบ หกร้อยห้าสิบสอง ปีการสวรรคตสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งวันอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดเสนาสนารามราชวรวิหารเป็นประธานสงฆ์พระธรรมรัตนมงคลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารนำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รวมเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาในการนี้นางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์นางสรัญพัฒน์ประโมทการองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและประชาชนครับได้ร่วมเข้าพิธี